สวัสดีครับเข้าสวนกับลูกเกษตรนะครับ2020ครับวันนี้ เรามาดูนะครับคอกวัวนะครับคอกของน้องใบเงินนะครับตอนนี้ผมทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องก็ได้นอน2คืนแล้วนะครับไปดูกันว่าผมทำให้น้องเขาแบบไหนนะครับไปดูกันเลยครับ ครับผมตอนนี้นะครับผมทำเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว กางมุ้งให้น้องนะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ผมกางมุ้งให้น้องนะครับเรียบร้อยนะครับนี่ครับ นี่ คอกวัวนะครับของน้องใบเงินนะครับของน้องใบเงิน ทำ3ห้องนะครับทำ3ห้องเพราะว่าเรากะไว้ว่าประมาณสัก3ตัวนะครับกะไว้3ตัวนะครับ ตอนนี้ เทพื้นนะครับเทพื้นเรียบร้อยนะครับเทพื้นเรียบร้อยนะครับ หลังคาก็เมทัลชีตอย่างดีเลยนะครับนี่ รางอาหารก็ใช้ถัง200ลิตรนะครับมาผ่าครึ่งนะครับมาผ่าครึ่ง นี่ครับ ใช้ขาด้วยไม้นะครับไม้ที่เหลือจากที่เรา ทำหลังคานะครับเราก็ เอามาทำเป็นขานะครับแล้วก็ถัง200ลิตรผ่าครึ่งนะครับนี่ ทำไว้2อันนะครับทำไว้2อัน นี่ ก็ ล้อมตะข่ายนะครับล้อมตะข่ายด้วยนะครับกันหมานะครับกันหมาช่วงถ้าเราไม่อยู่นะครับเราไปธุระอย่างเงี้ยครับ เราก็ใช้ ตัวนี้กัน หมาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเรา ออกไปธุระเราก็จะให้น้องเขาอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในคอกนะครับตลอด เผื่อเราไม่อยู่เผื่อมีหมาหลงเข้ามานะครับจะได้ไม่เข้ามาทำร้ายน้องเขานะครับนี่ครับ นี่ ราวเหล็กนะครับราวเหล็กเป็นเหล็กมือสองนะครับใช้ออกเอานะครับ ใช้ยึดกับตะแกรงด้วยนะครับแล้วก็ใช้ยึด เพื่อไม่ให้เวลามุ้งนะครับมุ้งเวลาลมมาแล้วมุ้งจะได้ไม่ปลิวเข้ามาในคอกนะครับ จะได้ไม่มา โดนตัว น้องใบเงินนะครับนี่แล้วก็ โดนตัววัวตัวอื่นๆนะครับ เพื่อที่ว่าเราก็จะเซฟไม่ให้มุ้งผ้ามุ้งเราขาดนะครับผ้ามุ้งเราขาด เราก็จะมีราวเหล็กนะครับกั้นไว้นะครับ นี่รอบโรงเรือนเลยนะครับรอบคอกเลยนะครับ เราก็เอามุ้งกางข้างนอกนะครับเวลาพายุหน้าฝนจะได้ไม่ปลิวเข้าไป เข้ามาในคอกแล้วก็ปลิวออกไปข้างนอกนะครับนี่ ตอนนี้ผมก็เอามุ้งขึ้นนะครับระบาย ให้อากาศถ่ายเทนะครับเอามุ้งขึ้นนะครับโดยที่ว่าใช้เชือกเกี่ยว กับตะปูนะครับ ให้ลมถ่ายเทนะครับ จะได้ห้อง ในโรงเรือนเราจะได้ไม่ อับนะครับไม่อับ นี่เพราะว่าเวลาน้องฉี่น้องขี้ก็อยู่ในบริเวณนี้นะครับ เฟืองที่ผมเอาไว้ ปูอย่างนี้นะครับ ตอนกลางคืนเดี๋ยวผมจะเอามา ลองให้น้องเขานอนอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราไม่มีแผ่นยางนะครับแผ่นยาง ที่ปูให้น้องนอนนะครับ เรายังไม่ได้ซื้อมานะครับเรายังไม่ได้ซื้อมาเราก็โดยใช้เฟืองนะครับปูให้น้องนอนก่อนแต่น้องก็รู้นะครับเพราะว่าผมปูให้น้องวันแรกนะครับน้องก็นอนเลยนะครับคืนที่สองน้องก็นอน เหมือนเดิมนะครับนอนที่บนเฟืองที่ผมปูไว้ให้น้องครับนี่ ถือว่าน้องเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายนะครับเพราะว่าเจ้าของคนที่ขายมานะครับเขาก็บอกอยู่ว่าน้องเลี้ยงง่ายนะครับ ไม่เตะนะครับ ไม่เตะกอดได้นะครับกอดได้ลูบได้นะครับก็เป็นอย่างที่คนขายเขาบอกมานะครับนี่ สวยๆเลยครับคอกวัวของน้องใบเงินนะครับเป็นวัวเพศเมียนะครับอายุ 1.4 นะครับ1 ขวบ 4 เดือนนะครับนี่เป็นสาวแรกเลยนะครับเป็นสาวแรกของฟาร์มเลยนะครับ นี่ แดดส่องนะครับแดดส่องก็ ตอนเย็นก็ส่องประมาณนี้แหละครับ ส่องเข้ามา ประมาณเมตรกว่าๆนะครับเมตรกว่าๆถ้ามีวัวขังหรือว่าอยู่ในบริเวณคอกก็ไม่โดนเขานะครับก็ไม่โดนเขา เราก็มีผ้ามุ้งนะครับมากองแสงอีกทีหนึ่งนะครับผ้ามุ้งมากองแสงทั้งสองด้านนะครับด้านทิศตะวันตกกับด้านทิศตะวันออกนะครับเวลาแดดก็ส่องก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนเรื่อง ยุงนะครับยุงก็ สบายเลยนะครับสบายเลย มีก็น้อยมากครับนับไม่ถึง10ตัวนะครับที่เขา เข้ามานะครับ ใน ฟาร์มของเราหรือในคอกของเรานะครับก็ถือว่ากันได้เยอะนะครับเดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งนะครับผมก็จะเอาผ้ามุ้งลงนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาลง เย็นเกินไปเดี๋ยวยุงแมลงวันเขาจะเข้ามาอยู่ในคอกก่อนนะครับในคอกก่อนเราก็ เอาลงให้ แต่วันๆหน่อยนะครับ ประมาณสัก บ่ายสองบ่ายสามเราก็ค่อยเอาลงนะครับนี่ นี่เป็นฟาร์มวัวนะครับของผมเองนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนไฟนะครับไฟผมยังไม่ได้เดินนะครับเพราะว่าซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะครับแต่ว่าช่างนะครับช่างซึ่งเป็นน้านะครับตอนนี้เขายังไม่ว่างนะครับเขายังไม่ว่างเดี๋ยวถ้าเขาว่าง เคลียร์งานเคลียร์อะไรเสร็จเดี๋ยวเขามาเดินให้นะครับแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวตอนนี้ผมก็ไปซื้ออุปกรณ์มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ไฟก็จะเอาเป็นไฟเหลืองนะครับไฟไล่ยุงนะครับสัก2หลอดพอนะครับ2หลอดถ้าสว่างเกินไปก็ เขาจะนอนไม่หลับนะครับเขาจะนอนไม่หลับเราเอาแค่2หลอดพอแล้วก็หลอดขาวหลอดหนึ่งนะครับหลอดขาวหลอดหนึ่งพอนะครับ วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ฟาร์มวัวหรือคอกวัวนะครับของลูกเกษตรนะครับ2020เองนะครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับเป็นอีกอาชีพเสริมหนึ่ง ซึ่งผมคิดไว้ตั้งนานแล้วว่าผมจะเลี้ยงนะครับตอนนี้ ก็เริ่มเลี้ยงแล้วนะครับเลี้ยงแล้วนะครับส่วนไก่ก็อยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ ไก่ก็อยู่ฝั่งทางโน้นไก่ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่ประสบความสำเร็จสำหรับผมนะครับสำหรับผมก็ ประสบความสำเร็จนะครับ ไก่เยอะนะครับเลี้ยงได้ ก็ขายได้ราคาดีนะครับเพราะว่าเป็นไก่บ้านนะครับเป็นไก่บ้านที่เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติ ก็ถือว่า ช่วงนี้ก็ พ่อค้าติดต่อมา ตลอดนะครับตลอดเพราะว่าเขาจะโทรมาถามตลอดว่ามีไก่ขายไหมนะครับก็ มี 10-20 เขาก็มาเอานะครับมี 10-20 ตัวเขาก็มาเอานะครับ นี่ อันนี้ก็ ประสบความสำเร็จนะครับเรื่องไก่นะครับแต่นี้เรื่องวัวนะครับเรื่องวัวสมัยเด็กๆนะครับสมัยเด็กๆพ่อกับแม่ก็เคยเลี้ยงควายอยู่แล้วนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่แล้วท่านก็คือสนับสนุนนะครับ สนับสนุนให้เลี้ยงนะครับเพราะว่า แต่ก่อนก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายใช้งานนะครับใช้ไถนานะครับไถนาไถไร่ ก็มีแรงบันดาลใจนะครับจากพ่อกับแม่นะครับที่ สนับสนุนให้เลี้ยงนะครับเพราะว่า ท่านเคยเลี้ยงมาก่อนหน้านี้แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับนี่ผมก็เลย เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ อยากเลี้ยงนะครับตอนนี้ก็ได้เลี้ยงสมใจแล้วนะครับเหลือ แค่เราหาวัวนะครับ มาเพิ่มแค่นั้นเองนะครับมาเพิ่มแค่นั้นเอง นี่ ส่วนลำไยก็ โอเคครับปีนี้ก็ดอกดีนะครับก็ดอกดี ก็ถือว่าปีนี้ก็ ประสบความสำเร็จ ในหลายๆเรื่องนะครับในหลายๆเรื่องอาชีพเสริมด้วยในการเลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงวัวนะครับแล้วก็อาชีพหลักก็คือทำสวนลำไยนะครับทำนาทำไร่ทำสวนก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคก็ขอให้เป็นแบบนี้ ทุกๆปีนะครับขอให้ปังๆแบบนี้ทุกๆปีนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นประตูทางเข้านะครับเป็นประตูทางเข้าของเรา นี่ เดี๋ยวตอนเย็นๆประมาณสัก6 โมงนะครับ6 โมงเราก็จูงน้องใบเงินนะครับมาเขาจะมาเองนะครับเราจูงเขาง่ายมากนะครับง่ายมากเหมือนเขารู้นะครับตื่นเช้าเมื่อเช้านี้ผมก็พาน้องออกไปตั้งแต่6 โมงเลยนะครับ6 โมงเลยออกไปกินหญ้านะครับออกไปกินหญ้าไป ตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับไปอาบแดดตอนเช้าๆนะครับน้องก็ ออกไปอย่างง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าน้องเชื่องนะครับแต่ตอนเย็นเมื่อวานผมพาน้องเข้าคอกประมาณ6 โมงนะครับ6 โมง น้องก็เข้าแบบง่ายๆเลยนะครับเข้าแบบง่ายๆหรือถือว่าเป็นวัวตัวแรกนะครับที่ผมได้เลี้ยงแล้วก็ถือว่าเชื่องมากนะครับ มี นามีเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆก็คอยมาชมอยู่ตลอดนะครับพาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับมาดูนะครับก็ถือว่า โอเคนะครับถือว่าโอเคน้องก็ ไม่ดื้อนะครับน้องไม่ดื้อน้องเลี้ยงง่ายนะครับน้องเลี้ยงง่าย นะครับ นี่ก็เป็น บริเวณคอก ข้างๆนะครับนี่ก็คอกไก่นะครับ นี่ก็คอกวัวนะครับคอกวัวกางมุ้งเรียบร้อย ส่วนช่องด้านบนกันศาสตร์นะครับเดี๋ยวผมก็จะหาผ้ามุ้งนะครับ ผ้ามุ้งที่ ผืนที่ขาดในการที่เราใช้เก็บลำไยนะครับเดี๋ยวจะเอามาปิดด้านบนนะครับเพราะว่าเขามีช่องอยู่ด้านบนนะครับ ผ้าผืนใหม่เราก็ไม่ตัดนะครับเดี๋ยวเราไปหาผ้าผืนเก่ามา ที่ เราไม่ได้ใช้เก็บลำไยแล้วนะครับมาปิดด้านบนแทนนะครับ วันนี้ก็พามาชม ฟาร์มวัวหรือคอกวัวของข้าวสวนกับลูกเกษตรเองนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย ก็ถือว่า เพิ่มมาอีกอาชีพหนึ่งนะครับเพิ่มมาอีกอาชีพหนึ่งนี่ ส่วนน้ำนะครับน้ำเราก็จะใส่ถังนะครับถังดำนะครับถังดำ ให้น้องนะครับให้น้องกินนะครับน้องเขาก็จะรู้นะครับเขาก็จะกิน นะครับน้ำสะอาดนะครับ นี่ หลังคาก็เมนทัลชีตอย่างดีเลยนะครับเมนทัลชีตอย่างดีเลย นี่ครับ เมทัลชีตอย่างดีเลยนะครับ นี่กันศาสตร์ก็จะมีช่องอยู่ด้านบนนะครับทั้งสองข้างเดี๋ยวเราก็ หา ผ้ามุ้งเก่าๆนะครับผ้ามุ้งเก่าๆมา ปิดนะครับนี่ ด้านบนก็มีช่องนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับพามาชมนะครับฟาร์มวัวนะครับสวยๆนะครับคอยติดตามกันไปยาวๆนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ